สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบสี่ นาฬิกาค่ะ รัฐบาลไทยพร้อมกระชับความร่วมมือตามแนวชายแดนไทยลาว และเตรียมเปิดจังหวัดหนองคายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยพลโทแสงนวลไสยาลาศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวร่วมเป็นประธานการประชุมความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนทั่วไปไทยลาวครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเพื่อหารือแลกเปลี่ยนทบทวนและประเมินผลการปฏิบัติร่วมในห้วงเวลาที่ผ่านมาโดยที่ประชุมมีมติให้คณะกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนทั้งสองฝ่ายได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและมีเสถียรภาพตามมาตรการที่กำหนดไว้อีกทั้งเร่งรัดการปักปันเขตแดนส่งเสริมให้เป็นชายแดนแห่งสันติภาพมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างสองประเทศมากขึ้น ขณะที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเห็นด้วยที่นายกรัฐมนตรีของไทยกำหนดให้จังหวัดหนองคายเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษโดยพร้อมอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมทั้งสองประเทศเนื่องจากมีการติดต่อค้าขายมีรายได้สูงค่ะ ขณะที่แพทย์โรงพยาบาลศูนย์ยะลาระบุนักเรียนชายชาวปัตตานีซึ่งถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงอาการอย่างน่าห่วงค่ะ ความคืบหน้าอาการของนายปรีชาพัฒน์แววจันชยากรอายุ สิบเจ็ด ปีนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนเดชะปัตยานุกูลปัตตานีซึ่งถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงพร้อมกับเพื่อนนักเรียนนายสุทธิพงษ์ทองสุวรรณอายุ สิบเจ็ด ปีขณะขับขี่รถจักรยานยนต์เดินทางกลับบ้านบนถนนสายปัตตานีนราธิวาสทำให้นายสุทธิพงษ์เสียชีวิตส่วนนายปรีชาพัฒน์ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลยะลา ล่าสุดในเช้าวันนี้นายพิทยาเพชรลักษณ์ตัวแทนจากกระทรวงศึกษาธิการจากสำนักงานเขตการศึกษาที่ สิบสอง ส่วนหน้ายะลาได้เข้าเยี่ยมดูอาการของนายปรีชาพัฒน์ที่ห้องผู้ป่วย ไอ ซี ยู อุบัติเหตุโรงพยาบาลยะลาเพื่อติดตามความคืบหน้าอาการ นายแพทย์พิพัฒน์มงคลฤทธิ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ยะลากล่าวว่าผู้บาดเจ็บไม่มีบาดแผลจากการถูกกระสุนปืนแต่มีบาดแผลจากการถูกกระแทกที่บริเวณศีรษะด้านขวาจนกะโหลกแตกซึ่งแพทย์ได้ผ่าตัดเอาเลือดที่คั่งในสมองออกและแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดภายในห้อง ไอ ซี ยู อุบัติเหตุ ซึ่งอาการโดยรวมยังน่าห่วงและต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมงเพื่อประมาณเพื่อประเมินอาการอีกครั้งค่ะ ต่อที่ต่างประเทศค่ะ โอเปกก็ตัดสินใจตรึงเพดานการผลิตน้ำมันที่ สามสิบ ล้านบาร์เรลต่อวันต่อไปอีก หก เดือน แม้ว่าราคาน้ำมันดิบตกลงต่ำสุดในรอบ สี่ ปีก็ตามค่ะ องค์การชาติผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกแถลงว่ารัฐมนตรีน้ำมันชาติสมาชิกโอเปกตัดสินใจไม่ลดปริมาณการผลิตน้ำมันดิบโดยจะยังรักษาระดับการผลิตวันละ สามสิบ ล้านบาร์เรลต่อวันต่อไปอีก หก เดือนในการประชุมที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเมื่อวานนี้มติดังกล่าวสร้างความผิดหวังแก่ชาติสมาชิกบางชาติเช่นอิหร่านและเวเนซุเอลาที่ต้องการให้ลดการ ที่ต้องการให้ลดปริมาณการผลิตในภาวะที่ราคาน้ำมันดิบดิ่งต่ำสุดในรอบ สี่ ปีเพื่อหนุนให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นมาในราว หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลอย่างไรก็ตามที่ประชุมต้องการให้ตรึงเพดานการผลิตซึ่งมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อฟื้นฟูเสถียรภาพในตลาดหลังจากราคาน้ำมันร่วงหนักโดยเจ้าหน้าที่โอเปกคาดว่าความต้องการใช้น้ำมันโลกจะเพิ่มขึ้นในปีหน้าและ การเพิ่มการผลิตของชาตินอกโอเปกเช่นสหรัฐจะเข้ามาชดเชยในส่วนนี้ค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาร่วมประกวดเรียงความหัวข้อค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ความยาวไม่เกิน สอง หน้ากระดาษ เอ สี่ ต่อหัวข้อ ชิงทุนการศึกษาพร้อมโล่เกียรติคุณ ระดับประถมศึกษา สองหมื่น บาท ระดับมัธยมศึกษา สามหมื่น บาท ระดับอุดมศึกษา ห้าหมื่น บาท สนใจส่งเรียงความได้ไม่จำกัดหัวข้อ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด สี่ แปด สอง หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หมดเขต สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด